ภูพอเพียงสวัสดีครับ ความสุข เริ่มต้นได้ที่นี่ เรามาร่วมสร้างความฝันเพื่อความสุขของเรากันครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ มีพื้นที่ ที่แบ่งส่วนไว้สำหรับเป็นสวน พื้นที่สวนผัก สวนเปรมสุข ที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ หก ไร่ จะเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์สำหรับกิจกรรมของการปลูกผัก กิจกรรมการเลี้ยงไก่ เพาะเห็ด และเป็นศูนย์รวบรวม เพาะและขยายพันธุ์เมล็ดพันธุ์พืชผักครับ สวนเปรมสุขแห่งนี้จะเป็นสวนที่เปิดพื้นที่ให้กับลูกบ้านทุกคนได้มาร่วมทำกิจกรรมในการปลูกผัก เพาะเห็ด และเลี้ยงไก่ไข่ด้วยกันครับ ผลิตภัณฑ์และผลิตผลของโครงการสวนเปรมสุขแห่งนี้ เราจะแบ่งปันส่งไปให้เพื่อนบ้านลูกบ้านของเราทุกคน สัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ ในปีนี้เราได้จัดเตรียมต้นกล้าสตรอเบอรี่เพื่อจะปลูกในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ และมีข้าวโพดฮอกไกโดเป็นข้าวโพดหวานทานดิบ และยังมีมันญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่เราจะได้จัดเตรียมเพื่อจะปลูก และจะเก็บผลิตผลในปลายปีนี้ครับ สวนเปรมสุข สวนแห่งความสุขแห่งนี้ จะเป็นสวนที่รวมรวบรวมพันธุ์พืชผักต่างๆ พืชผักหายาก พืชผักท้องถิ่น พืชผักพื้นบ้าน ฟาร์มเห็ดที่มีการรวบรวมเห็ดหลากหลายชนิด และสวนเปรมสุขแห่งนี้ เราจะเป็นสวนที่เก็บและผลิตเมล็ดพันธุ์พืชท้องถิ่น เพื่อแจกจ่ายให้กับลูกบ้านของเรา และแจกจ่ายให้แก่เพื่อนๆของเราทุกคนฟรีครับ สวนเปรมสุข สวนแห่งความสุข เรามาร่วมแบ่งปันความสุขด้วยกันที่โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่เหลือเพียงสิบแปลงเท่านั้นครับ ความสุขที่คุณสร้างได้ ความสุขที่คุณเลือกได้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง ภูพอเพียงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาร่วมสร้างความฝัน และร่วมสร้างความสุขด้วยกัน ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณครับ